กวนกวนอะไร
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 กวนกวนอะไร หยุดก่อนสกลฉันเหนื่อยมาก เรามาเข้ารายการกันดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ EP 3 นะคะ กับ SRU Shop on Tour ค่ะ
ทัวร์ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่ปิง
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่แบรนด์ละแมค่ะกะละแมโบราณของอำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งเป็นกะละแมสูตรโบราณเจ้าแรกเลยค่ะ
เจ้าแรกแล้ว
ใช
ของที่นี่เลยใช่ไหมคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอคีรีรัตน์นิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
่ ใช่ค่ะ ซึ่งเราได้รู้มาอีกอย่างหนึ่งว่าที่นี่นะคะ เป็นที่ทำการนะคะของประธานเครือข่ายธุรกิจนะคะบีดขับค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ในการกำกับดูแลของสำนักงานพาณิชย์นะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ซึ่งเป็นของภาคใต้เลยนะคะ พี่สกลคะ
ค่ะ
เราอย่าลืมนะคะว่าเรามาที่นี่ทำไม
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาทำกิจกรรม อ
ออกแรงค่ะ
อกแรงกันค่ะใช้จังหวะเข้าจังหวะกันค่ะกวนค่ะทุกคน
ไปกวน ไปกวนค่ะกวนกวนกวน เดี๋ยวก่อนที่เราจะกวนเราไปรู้ประวัติของเขาก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะได้เวลาที่เราจะมารู้ประวัติของที่นี่กันแล้วนะคะแต่ก่อนอื่นนะคะทีมงานช่วยเก็บ prop หน่อยค่ะ เออ <laughs> มา
ค่ะ มารู้ประวัติของกะละแมสูตรโบราณกันดีกว่านะคะ เอาจริงๆนะจำข้อมูลได้แม่นมาก แต่ว่ากลัวผิดพลาดค่ะ อ่านดีกว่าเนาะ
<laughs> โอเคค่ะ
ค่ะสำหรับกะละแมนะคะ แบรนด์ละแมนะคะ เป็นกะละแมสูตรโบราณของน้าปรีดานะคะ ซึ่งจะเป็นที่นี่ที่แรกเลยค่ะ ที่อำเภอคีรีรัตน์นิคมนะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ่ายทอดนะคะมาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ จนกระทั่ง 30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยน้าปรีดานะคะ ได้ฝึกฝนนะคะ แล้วก็พัฒนาสูตรขนมกะละแมเนี่ยให้มีรสชาติหวานที่พอดีนะคะ หอมกลิ่นกะทิและน้ำตาลนะคะ ผสมผสานกันอย่างลงตัวเลยค่ะ ซึ่งยังคงไม่เปลี่ยนแปลงวิธีการปรุงนะคะ ยังคงใช้แรงคนกวนในกระทะเหล็กนะคะ ใบบัวใบใหญ่ใช้ถ่านนะคะ ใช้ฟืนอย่างเหมือนเมื่อก่อนเลยค่ะ ซึ่งคงความดั้งเดิมไว้นะคะ
ค่ะกะละแมหรือกะละแมนะคะเป็นขนมไทยพื้นบ้านโบราณค่ะทุกคนมีลักษณะเป็นก้อนสีน้ำตาลนะคะอมดำ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็เข้าไปดูวิธีการทำขนมกะละแมกันเลยดีกว่านะคะ ไปค่ะ
ไปเลยค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูวิธีการกวนแบบจริงๆนะคะอยากให้ทุกคนเห็นตรงนี้มากเลยค่ะปิง นี่ค่ะ เกียรติคุณของที่นี่นะคะ เกียรติบัตรของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพัทลุงนะคะ แล้วก็ถือ
สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุราษฎร์นะคะ
ใช่ค่ะของกรมพัฒนาธุรกิจสินค้านะคะ โอเคค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ เราไปดูวิธีกวนแบบจริง ๆ กันด้านในได้เลยค่ะ
จริงๆจังๆกันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ยืนกันอยู่ด้านหน้าของโรงกวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ปิง
ใช่ค่ะ
เราเข้าไปดูกันข้างในดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ซึ่งทางทีมงานของเราก็ส่ง
เราส่งตัวแทนมานะคะ เพื่อศึกษาวิธีการทำกะละแมสูตรโบราณนะคะกำลังเดือดอยู่เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ค่ะตอนนี้เราก็มานั่งกับคุณน้าปรีดานะคะ คุณยายเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูอะค่ะ รู้มาว่าคุณยายอะค่ะ กวนขนมกะละแมเนี่ยมา
ค่ะ
ตั้งแต่อายุ 40 ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วคะหนูขอทราบประวัติของคุณยายหน่อยค่ะ
74
อ๋อตอนนี้อายุ 74 ปีแล้วค่ะกวนมาตั้งแต่
74 ปีแล้วค่ะทุกคนกวนมา
40 นะคะ
ค่ะ
คุณยายก่อนหน้านี้คุณยายทำอะไรมาแล้วเริ่มมาทำขนมนี้ได้ยังไงคะ
ทำ ส่งลูกเรียนหนังสือ
อื
อื
มค่ะ
มส่งลูกเรียนหนังสือ
เมื่อก่อนทำสวน ปลูกย่างปลูกโหปลูกลงกล้องอะไรนี่ซึ่งก็มากวนกะละเม
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นอาชีพ
คือ เป็นอาชีพหลักอ๋อรองนะ
ลงไปเลย
อืม
คะ
ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็มานี่ตอนอายุมาถึงก็เป็นอาชีพหลัก
เมื่อก่อนเป็นอาชีพค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะตอนนี้เราก็มีกะละแมสดๆนะคะ จากกระทะมาให้ชิมแล้วทีมงานได้ตักให้เรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องใช้เวลาพักสักครู่หนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวมันจะร้อนมันจะไหม้ปากนะคะ เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตคุณยายชิมนะคะ ว่าอร่อยจริงไหมคะปิง มาเรามาชิมเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะคะ แล้วเราจะได้รู้กันว่าขนมกะละแมสูตรโบราณเนี่ยค่ะของที่นี่นะคะของคุณน้าปรีดาแบรนด์ละแมนะคะจะอร่อยจริงอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่า
มันรสชาติไม่เหมือนที่อื่น
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ต้องลองค่ะ
รสชาติไม่เหมือนที่อื่น แล้วก็มัน หวานมันนุ่ม ละมุนไปกับลิ้นเลย ใช่ไหม
อืม หอมน้ำตาล
ใช่ค่ะ
กลิ่นมะพร้าวออกเหมือนที่เราอ่านประวัติจริงๆเลยค่ะแสดงว่าสูตรเนี่ยคุณยายได้ตวงหรือว่ารสมือแท้ๆเลยค่ะ
ตวงด้วยรสมือด้วย
โอ้
<laughs> ใช้ประสบการณ์ค่ะ 30 ปีที่ทำมาอร่อยจริงๆค่ะทุกคน
อืม เดี๋ยวขออนุญาตใส่แมสนะคะ ค่ะคุณยายคะหนูอยากรู้ว่าวิธีการทำขนมกาละแมของคุณยายเนี่ยค่ะเริ่มจากอะไรคะแบบเตรียมวัตถุดิบยังไง
เริ่มจากมะพร้าวข้าวเหนียวน้ำตาล ก่อนจะได้กวนก็คือต้องเอามาแช่มีเม็ดต้านฟองๆขึ้นแล้วก็เอามาต้ม
ค่ะ
หนูได้ยินมาว่าที่สำคัญเลยคือยายใช้เวลากวนนะคะทั้งหมดคือ 8 ชั่วโมง
ชั่วโมง
ถ้ากระทะใหญ่ใบนี้ก็คือ 8 ชั่วโมง
ค่ะแล้ว
ต้องหลังเดือน
ตั้งแต่กระทบโควิดเนี่ยค่ะเหลือกี่กระทะคะ
เมื่อก่อนก้อนมารบเระอย่างเลือกว่าไปกับเดือนหนึ่งห้ากระถาหกกระถาแต่มาตอนนี้เลือทำกระถา
หืม ลดมาเยอะเลยนะคะวูบเลยค่ะถือว่าโควิดนะคะทำให้ผลกระทบเนี่ยค่ะเยอะมากเลยแต่ว่า ไม่เป็นไรนะคะคุณยายเพราะว่าวันนี้นะคะพวกหนูค่ะมีช่องทางการขายขนมของคุณยายเพิ่มเติมมาค่ะที่ไหนคะพี่สกล
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะสินค้าของคุณยายแบรนด์ละแมนะคะน้าปรีดากะละแมค่ะสูตรโบราณแบบดั้งเดิมจากอำเภอคีรีรัตน์นิคมนะคะ ตอนนี้วางขายใน SRU Shop ของเราแล้วค่ะ 3 ช่องทางด้วยกันทาง Line Official Facebook แล้วก็ Shopee นะคะ ยังไงนะคะ
ฝากติดตามนะคะแล้วก็เข้าไปซื้อขนมกะละแมของคุณนาปรีดานะคะแล้วก็ขนมอื่นๆอีกมากมายนะคะค่ะทีมงานคะขอของที่ระลึกหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝาก ได้มาแล้วนะคะของที่ระลึกค่ะ
ได้มาแล้วนะคะของที่ระลึกของเราค่ะเดี๋ยวขอมอบของที่ระลึกให้กับคุณน้าปรีดานะคะคือสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะจากศูนย์บ่มเพาะของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีค่ะเอาไว้ป้องกันเชื้อโควิด -19 นะคะ ค่ะมอบค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณนาปรีดานะคะขอบคุณสำหรับสูตรแล้วก็วิธีทำการทำขนมกะละแมสูตรโบราณของแบรนด์ละแมนะคะสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะคุณยาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายไว้พบกันใหม่ EP ต่อไปนะคะ